I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race.
โอเคครับ สวัสดีชาว ซี เค จี ทั้งหลายนะครับ กลับมากับ Minecraft นะครับ ช่วงเซิร์ฟของ God นะครับ ก็นี้เป็นเซิร์ฟใหม่ของเขานะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เออ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ชุดนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ ชุด อันนี้ก็จะเป็น แอปเปิลทองนะครับ แอปเปิลทอง อันนี้ก็จะเป็นฟื้นฟูนะครับ ตัวเนี้ยเป็นอาวุธต่างๆที่ไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้ขุดดินขุดแร่ ตัดต้นไม้ทำนาอะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยครับ พูดถึงก็อยู่พอดีนะครับอ่านะครับ คนนี้ก็เป็นหัวเซิร์ฟนะ หัวเซิร์ฟที่นี่ครับ ใครวะ ใช่แอดปะ <laughs> นะครับ อาจจะคุยกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิด เอ่อ อะไรสามไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาโหลดให้เมื่อวานนะครับ โอเค อันนี้ก็เงินนะครับ เติมห้าสิบทูได้แสนหนึ่ง เชียววะ เออ เก้าสิบทูได้สองแสนนะครับ ร้อยห้าสิบทูได้สี่แสนนะครับ ส่วน วี ไอ พี นะ ก็เติมห้าสิบวันก็ได้เจ็ด <laughs> ไม่ใช่ เติมห้าสิบทูได้เจ็ดวัน เติมเก้าสิบทูได้สิบห้าวัน แล้วก็เติมร้อยห้าสิบทูได้สามสิบวันนะครับ อันนี้ก็ สตาฟ วี ไอ พี นะครับ เก้าสิบทู เจ็ดวัน ร้อยห้าสิบทู สิบห้าวัน สามร้อยทู สามสิบสองวัน นะครับ ของบวกร้อยยี่สิบเจ็ดนะ ราคาชิ้นละเก้าสิบทูนะครับ ใครสนใจก็เติมซื้อกันนะครับ สองชิ้น ร้อยห้าสิบทู ชุดครบ ชุดอะไรอะ สามร้อยทู ทำไมไม่ต้องเขียนซับซ้อน เครื่องแจก อี เอ็กซ์ พี หนึ่งเครื่อง เก้าสิบทู โอ้โห แม่งเจ๋งว่ะ <coughs> นะครับ ก็ใครสนใจอยากเล่นเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นช็อปนะครับ ช็อป นี่ก็เป็น protect นะ พื้นที่นะครับ ว่าพื้นที่อันไหนเท่าไหร่ เออเนี่ยเก็บตังค์ซื้อนี่ดีกว่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่น โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ยังซื้อไม่ได้เลยขาดอีกตั้ง กี่หมื่นวะ นะครับของในนี้มีไม่ครบนะครับทำไมช็อปมันทำไม่ครบวะ นะครับคนเออแอดคนนี้นะคือคุณก๊อตนะครับเขาจะ เขาจะเป็นคนแบบช่วยเหลือนะครับพอลามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกกับเขาไปนะครับเช่นแบบของหายอะไรหายอย่างนี้นะครับ เกียร์ทำไมต้อง moonwalk ด้วย นะครับที่ผมชอบเรียกว่าเกียร์เพราะอะไรเพราะว่า แม่งชอบแกล้งกูครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นคิวคิวนี่นะครับ ในตัวกี่ร้อยไม่รู้ นะครับได้ตังค์เลยเห็นไหมครับสองร้อยสามสิบบาทนะครับ สองร้อยสามสิบแปดบาทเห็นไหมครับ มันยืนทำอะไรตรงนั้นวะ นะจะสังเกตว่า เออ เขาจะสามารถหยิบอะไรออกมาจากตัวก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับ ทุบไอ้พวกนี้ยังออกยังได้เลยครับ โอเคไปดีกว่า เออในนี้ก็โล่งดีนะที่เขาทำ อ่าสำหรับใครที่อยากหาตังค์ก็มาที่นี่นะครับ สำหรับตรงนี้นะก็เป็นเอ่อ ที่ว่าสเกลตันมันจะ ยังไงอะ ตายตลอดนะครับ คือยังไงอะ พอ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูมันจะเป็นระบบของมันนะครับเมื่อมันเกิดบนนี้ปุ๊บน้ำก็จะส่งมันลงไปด้านล่างนู้น พอส่งลงไปเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ในนี้ครับ ออกมาจากข้างนอกนี้ไม่ได้นะแล้วก็จมน้ำตายในที่สุดนะครับ นะครับดูครับดูตัวอย่างครับเนี่ย เห็นไหมครับข้างหน้าเลยครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะร้องครับอุ มันจะมีเสียงเหมือนเราตีสเกลตันนะแต่นี่ไม่จำเป็นต้องตีครับ เห็นไหมฮะเริ่มมีเสียงแล้ว สำหรับเสียงซาวนะครับไม่ได้ยินก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อตายเสร็จใช่ไหมฮะไอ้น้ำตัวเนี้ยที่เขาทำไว้มันก็จะส่งมาส่งอาวุธมาให้เราเห็นไหม ไม่ต้องแบบเอ้ยกูต้องเดินก็หยิบเอาไม่ต้องไม่จำเป็นแต่นี้ผมมาเอาเองอาสาสมัคร อันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นธนูครับลูกธนู ลูกธนูนะครับ เก็บได้ครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีใช้ก็มาเก็บนะครับ ใครวะ นะครับ ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถือว่าโชคดีนะครับ เยอะ โอ้โห กระตุก กระตุกมาสองช็อตเลย ไม่ไหวจริงๆเลย กลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ประตูไปที่ต่างๆนะครับ เข้าไปดูกัน เอ่อ สำหรับประตูนี้นะครับ ผมไม่ไปทุกที่นะครับ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาเล่นเอาเองนะครับ ว่าที่นี่ที่ไหน โอเค ไปบ้านดีกว่า อ๋อ ไม่ใช่ด้วย นี่ครับ บ้านนะครับ โอ้โห เพิ่งสร้างเสร็จ เอ่อ ได้เมื่อวานครับ สามชั่วโมงครับ นั่งทำอยู่นี้นะครับ ไม่ได้ไปไหน วันนี้ก็เป็นหมูนะครับ เอาไว้แดกครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ผมทำไว้เพื่อกันซอมบี้เข้ามานะครับ เวลาซอมบี้ เออ สมมติว่าผมเผลอประตู เปิดประตูให้ซอมบี้ได้ไหม เออ ถ้ามันว่ายน้ำใช่ไหมครับ อย่างน้อยมันก็ว่ายขึ้นมาบนนี้ครับ มันก็ติดอยู่บนนี้ ไม่ก็ติดอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะทำให้เราตีได้สะดวกสบายมาก มากขึ้นนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้บ้านคุณทันนะครับ รู้ได้ไงว่าเราจะเข้าได้นะครับ ไม่ต้อง พี เอส เข้าก็สามารถเข้าได้ครับ โดยการนี่ครับ เขียนหน้าประตูไว้ครับ เขียนไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เขียนตามด้วยชื่อคนครับ ใส่ลงไปนะครับ ชื่อคนที่เราอยากจะให้เข้านะครับ ล่างสุดก็เป็นเคนนะครับ ลองลงมา ลองขึ้นมาก็เป็นผมนะ นี่ก็เป็นคุณทัดเองนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเข้าได้ เอ้ย ธนู ธนู โอ้โห ทำไมไม่เอาป้ายมาติดวะ เอาติดแล้วนี่วะ โห แป๊บเดียว ทำอะไรเนี่ย โดก เอาไปเถอะ ไม่เอา บ้านมีเยอะแล้ว แล้วบ้านสไตล์เขาเป็นบ้านออกแบบคับแคบนิดนึง แต่ว่าสวยนะครับ สวยงามนะ ด้านในก็จะสวยงามนะครับ เออ เข้าใจทำให้พื้นที่เหมือนกันนะ <laughs> เออทำไมเอากล่องไว้วันนี้ทำไมไม่เอาไว้ที่อื่นวะเนี่ย ครับไม่เป็นไรครับ บ้านผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่แล้ววะ นับไปเกียน เอ็น พี ซี มาครับ <laughs> โหได้ยังเยอะครับ แสนหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ต้องแจ้งคุณก่อนก่อนว่าของกูหายเมื่อวานครับ ถังหาย ถังหาย เอ้ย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  ถังตักน้ำกูอะ นะครับ อาจจะเสียเวลาในการดูอันนี้นิดนึงนะครับ โอ้โหจริง ถ้ากูไม่มีถังแล้วกูมาตักน้ำไอ้เหี้ยพวกนี้ได้ยังไงอะ เออ โอ้โห ผมนี่เป็นคนซื่อสัตย์นะ ผมซื่อตรงจะยังไงอย่างนั้น ไปหาเงินจาก โอ้โห สงสารกู สงสาร สงสารกูหน่อย อ่า <laughs> ที่เขาเปิดประตูได้เพราะเขาเป็นแอดนะบอกไปแล้วครับ แม่ก็ผู้ช่วยนี่แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบต่อหน้านี้นะครับ เฮ้ย goodbye
I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race. Shot.